ราคาทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในสุดสัปดาห์แบบนี้ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยราคาทองประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ซึ่งราคาทองวันนี้เปิดตัวมาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ราคายังคงเดิมต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มาดูกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีดังนี้นะครับ ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ราคาทองสองบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ หนึ่งพัน บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ราคาทองห้าบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ สองพันห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท ปิดท้ายกันที่ราคาทองสิบบาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าพัน บาทจะรวมเป็น สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้าน ว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น มาบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ